สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่อาจจะหลงเข้ามา อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะคะ ดิฉันกองการเวียงพาณิชย์ค่ะ คอนเทนต์นี้นะคะ เกิดมาจาก กลับไปบ้านดอนโมงนะคะ แล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มนึง ที่คุณแม่ซื้อไว้นานมากแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่เคยเปิดอ่านเลย ก็เลยลองมา เปิดดู สักพักหนึ่งก็เลยเกิดไอเดียว่า เฮ้ย มันดีมาก มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ แล้วอ่านไปอ่านมานะคะ ก็คือตกใจมาก ดุ้งเลย มันเหมือนกับที่เราเป็นอยู่ แล้วคิดว่า คนรอบตัวหลายๆคนก็อาจจะทำสิ่งนั้นอยู่ โดยที่ ไม่รู้ตัวว่ามันเป็นการทำลาย สุขภาพของเรา ก็เลยคิดว่า เนี่ย ถ้าเรา อ่านเป็นหนังสือเสียง ส่งต่อความรู้ดีๆ แบบที่อัดครั้งเดียวจบ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งอธิบายหลายๆครั้ง เพราะว่าอาจจะจำดีเทลไม่ได้ก็ นี่แหละทำแล้วก็ส่งอันนี้ไปให้เขาฟังเลย จะดีกว่า จึงเริ่มเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะคะ โอเค เรามาพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเรื่องมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัดนะคะ เขียนโดย หมอแดงนะคะ หรือ หมอวีระชัย วาสิกดิลกนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เรียบเรียงมาเพื่อคนที่กำลังป่วยอยู่ และคนที่ยังไม่ป่วยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ ดังคำพูดของคุณหมอวีระชัย วาสิกดิลก ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ว่า หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง ไม่มีหมอที่ไหนจะอยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมง มีแต่เราเท่านั้น แล้วถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง ต่อให้หมอเทวดาเก่งกาจสักแค่ไหน ก็รักษาเราไม่ได้ คุณหมอวีระชัยนะคะ หรือว่าหมอแดงนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยที่มีคลินิก ชื่อว่าดิ โรคยาคลินิกนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพูดถึงเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีพูดถึงเรื่อง ลมปราณนะคะ ดินน้ำลมไฟหยินหยาง ต่างๆนะคะ โดยบทที่1ก็จะพูดถึงเรื่องโรคและวิธีการรักษาด้วยธรรมชาติบำบัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดจุดนะคะ กระเพาะอาหาร หอบหืด ไมเกรน กับเส้นลมปราณ มะเร็งตับ โรคเบาหวาน สมรรถภาพทางเพศ สิว ดีท็อก วิธีการดีท็อก ก็สมุนไพรประจำบ้านนะคะ บทที่2จะเป็นมหัศจรรย์ธรรมชาติบำบัด จะมี case study นะคะ ยกตัวอย่าง ซึ่งดีมาก อย่างเช่น มิสน้ำอัดลม หญิงเหล็ก ไห หายขาดจากโรค สาวไฮโซไม่หายสักที สนใจแต่ลูกค้าจุดจบหรือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็บทที่ 3 จะเป็นบทสรุปนะคะ แล้วก็แนะนำตัวหมอแดง โอเค ใน EP นี้นะคะ จะพูดถึงเรื่อง ตัวอย่างของความแตกต่างในการรักษาการปวดไมเกรนนะคะ ของแพทย์ตะวันตกกับแพทย์ตะวันออกนะคะ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องภาวะไม่สมดุลของร่างกายนะคะ หรือหยินหยางนะคะ จะพูดถึงอาการ แล้วก็พูดถึงว่าวิธีการรักษานะคะ ภาวะร้อนเกินกับเย็นเกิน จะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ EP นี้จะพูดถึงประมาณนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ตัวอย่างการรักษาอาการปวดศีรษะหรือไมเกรน อันนี้ก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับความแตกต่างนะคะ ของแพทย์ตะวันตกกับแพทย์ตะวันออกนะคะ มาดูที่แพทย์ตะวันตกนะคะ ผู้ป่วยจะต้องกินยาตลอดเวลาเมื่อปวดศีรษะ บางครั้งหมอจะฉีดยาให้1เข็ม เพื่อระงับการปวดหลายเดือน มิฉะนั้นผู้ป่วยจะอาเจียน ทานอาหารไม่ลง ปวดศีรษะจนตาลาย นอนไม่หลับ จะเห็นว่าการรักษาด้วยแพทย์ตะวันตกเป็นการระงับปวดมิใช่การรักษาให้หายขาด ส่วนแพทย์ตะวันออกนะคะ จะต้องค้นหาสาเหตุของการปวดศีรษะไมเกรน ซึ่งก็คือลมปะกังหรือลมเสียที่เข้ามาในเส้นเลือด เส้นเอ็น ซึ่งจะแยกสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไมเกรนเป็นข้อๆได้ดังนี้ 1. ระบบย่อยอาหารของกระเพาะอาหารไม่ดี อาหารไม่ย่อยในเวลาที่ควรจะย่อย อาหารเน่าบูดในกระเพาะอาหาร เกิดลมเสียเข้าไปในเส้นเอ็นเส้นเลือด 2. การดำเนินชีวิต กิน นอน ไม่ตรงเวลา ดื่มเครื่องดื่มเย็นก่อนหรือหลังเวลาอาหาร เช่น น้ำเย็น กาแฟเย็น น้ำอัดลม เบียร์ หรือการดื่มน้ำพร้อมกับทานอาหาร ซึ่งการกระทำเช่นนี้ทำให้น้ำย่อยเจือจาง อุณหภูมิในกระเพาะอาหารต่ำกว่าอุณหภูมิในร่างกายที่ 37 องศาเซลเซียส ไฟธาตุหย่อนพิการ น้ำย่อยไม่สามารถย่อยอาหารในเวลาที่ควรย่อยได้ ต้องรอปรับอุณหภูมิ ซึ่งอาหารที่ทานเข้าไปก็เน่าบูดในกระเพาะอาหารแล้ว มันส่งผลกับร่างกายยังไงก็คือทำให้ อาหารที่เน่าบูดนะคะ สะสมในร่างกายทำให้เกิดโรคไมเกรนหรือมะเร็งได้ค่ะ ต่อไปในข้อที่3นะคะ พูดถึงเรื่องท้องผูก ไม่ถ่ายทุกวันทำให้เกิดสารพิษมากมายในลำไส้ร่างกายจึงดูดซึมสารพิษเข้าไปในเส้นเลือดและเส้นลมปราณซึ่งเป็นลมเน่าเสียทำให้การเคลื่อนไหว ยืดหดอย่างรุนแรงเปรียบเสมือนน้ำก๊อกที่มีแต่ลมไม่มีน้ำ ต่อไปสาเหตุที่4ที่ทำให้เกิดโรคไมเกรนนะคะ ก็คือดื่มกาแฟตอนท้องว่างนะคะ เช่น ทานกาแฟเป็นอาหารเช้าโดยไม่มีอาหารเช้าอื่นก่อนนะคะ กาแฟจะช็อกกระเพาะหรือดื่มกาแฟมากเกินวันละ2แก้วนะคะ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงนะคะ เราไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้ง่วงค่ะ ในสาเหตุที่5นะคะ ที่ทำให้เกิดโรคไมเกรนนะคะ ก็คือทานน้ำน้อยนะคะ หรือมากกว่าที่ร่างกายต้องการนะคะ น้ำควรจะเข้าสู่ร่างกายต่อวันประมาณวันละ 8-10 แก้วนะคะ แต่ถ้าร่างกายน้ำหนักเพิ่ม ขึ้นจาก 70 กิโลกรัม ก็ควรทานเพิ่มขึ้นอีก 2-4 แก้ว ตามน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปสาเหตุที่6นะคะ ทานอาหารประเภทของทอดด้วยน้ำมัน หรืออบด้วยเนยมากเกินไปนะคะ อาหารที่มีไขมันสูงหรืออาหารประเภทเนื้อสัตว์มากเกินไป รวมถึงนมและผลิตภัณฑ์จากนมนั่นเองค่ะ ต่อไปสาเหตุที่7นะคะ สาเหตุสุดท้าย ก็คือทานอาหารกึ่งสำเร็จรูปเป็นถุงเป็นซอง แทนที่จะกินของสดๆใหม่ๆ มากเกินไปนะคะ ประมาณวันละ 1-2 ซองนั่นเองค่ะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องภาวะไม่สมดุลของร่างกายนะคะ แบบหยินหยาง ทางแพทย์แผนจีนและทางธรรมชาติบำบัดจะพูดถึงความไม่สมดุลของร่างกายบ่อย โดยแบ่งผู้ป่วยออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ คือภาวะหยางนะคะ หรือภาวะร้อนเกินนะคะ และภาวะหยิน หรือภาวะเย็นเกินนะคะ หยางคือร้อน หยินคือเย็น ซึ่งเมื่อเกิดภาวะทั้งสองอย่างนั้นก็จะทำให้เกิดอาการหรือโรคต่างๆ วิธีแก้ไขก็คือทำให้ร่างกายปรับเข้าสู่สมดุลจะทำให้หายจากโรคนั้นได้ จึงขอยกตัวอย่างสั้นๆของภาวะร้อนเกินและเย็นเกินที่จะพบได้บ่อย และวิธีแก้ไว้คร่าวๆดังนี้นะคะ แต่ยกตัวอย่าง อาการของภาวะ หยางหรือภาวะร้อนเกินนะคะ 1 เลย มีสิวฝ้าขึ้น 2 มีแผลในช่องปากด้านล่าง 3 ปัสสาวะสีเข้ม 4 ผิวหนังเป็นผื่นขึ้น 5 อ่อนล้าอ่อนเพลีย 6 เจ็บปลายลิ้น 7 หิวบ่อยๆ 8 สะอึก ซึ่งมีวิธีปรับสมดุลสำหรับผู้ที่มีภาวะ หยางเกินหรือภาวะร้อนเกินนะคะ คือ 1. ดื่มน้ำมากๆตอนตื่นนอนนะคะ แล้วก็ 2. ดื่มน้ำสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น เช่น ใบย่านาง ใบบัวบก 3. ทานสมุนไพรถอนพิษร้อน เช่น บอระเพ็ด ลูกใต้ใบ ฟ้าทะลายโจร 4. ทานผักที่มีฤทธิ์เย็น เช่น มะละกอ ผักบุ้ง ตำลึง สายบัว ใบบัวบกนะคะ ส่วนอาการของภาวะหยินเกินหรือภาวะเย็นเกิน เช่น 1. ตาแฉะ 2. มีตุ่มแผลขึ้นในช่องปากด้านบน 3. หน้าซีด 4. เป็นเหน็บชา 5. เป็นหวัดน้ำมูกใสไม่เจ็บคอ 6. นิ้วล็อก 7. หน้ามืดวิงเวียนบ่อยๆ 8. หนาว สั่นได้ง่ายๆ วิธีปรับสมดุลสำหรับผู้ที่มีภาวะหยินเกินหรือภาวะเย็นเกิน 1. ดื่มน้ำอุ่นตอนตื่นนอน 2. อมเกลือไว้ใต้ลิ้น 3. ทานสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน เช่น สวรส มะขามป้อม น้ำขิง ตะไคร้ ข่า มะตูม 4. ทานผักที่มีฤทธิ์ร้อน เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วพู ชะอม กะเพรา โหระพา โอเค EP นี้ก็จะพูดประมาณนี้เนาะ ใครมีเข้าข่ายแบบไหนกันบ้าง ส่วนเรานั้นตอน ส่วนมากนะคะที่เป็น ยกตัวอย่างของการเลยก็คือ จะชอบเป็นอาการภาวะหยินเกินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเอง หนาวสั่นได้ง่ายๆ แล้วก็ตาแฉะนะคะ แสบตา เป็นเหน็บง่ายนะคะ ก็มีน้ำมูกใสแต่ไม่เจ็บคอนะคะ อย่างตอนเช้าที่ตื่นมาทุกเช้านะคะ จะเป็นเหมือนหวัดน้ำมูกใสแต่ไม่เจ็บคอ ใครที่เป็นแบบกลางนะคะ ก็ให้ดื่มน้ำอุ่นตอนตื่นนอนนะคะ อมเกลือไว้ใต้ลิ้น ทานสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน เช่น สวรส มะขามป้อม น้ำขิง ตะไคร้ ข่า มะกรูด เอ้ย มะตูมนะคะ แล้วก็ทานผักฤทธิ์ร้อน เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วพู ชะอม กะเพรา โหระพา แต่ยังไงนะคะ ในภาวะไม่ว่าจะหยินหรือหยางเกินนะคะ ทุกคนสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ไม่ใช่คนนี้จะเป็นหยินตลอดหรือหยางตลอดนะคะ อาจจะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายในช่วงนั้นนะคะ ว่าเป็นแบบไหนแล้วก็รักษาตามสภาพร่างกายของเราเลยนะคะ ปรับสมดุลตามสภาพที่เราเป็นเลย อย่างที่บอกไปเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ EP นี้ที่พูดถึงตัวอย่างการรักษาอาการปวดศีรษะหรือไมเกรนระหว่างแพทย์ตะวันตกกับแพทย์ตะวันออกนะคะ กับภาวะไม่สมดุลของร่างกายแบบหยินหยางเนาะ ใน EP ถัดไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคกระเพาะอาหารต้นเหตุของโรคต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคปวดเอว ปวดข้อ ปวดเข่า ริดสีดวง เกาต์ รูมาตอยด์นะคะ หรือปวดหลัง หรือแม้กระทั่งมะเร็ง ก็อาจจะเกิดจากโรคกระเพาะได้ มันเป็นไปได้ยังไงก็สามารถรอรับชมนะคะ ได้ใน EP ที่ 2 นะคะ EP ถัดไปของเรา
อย่างไรก็ตามนะคะ หนังสือเล่มนี้ได้มาจากการสั่งสมประสบการณ์นะคะ และความรู้ของคุณหมอวีระชัย วาสิกดิลก หรือหมอแดงนะคะ ซึ่งพิมพ์เมื่อครั้งที่ 1 คือ 2549 นะคะ ปัจจุบันอาจจะมีการคิดค้นวิทยาศาสตร์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ๆ ที่อาจจะแตกต่างจากเดิมนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมา discuss กันได้นะคะ จะถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ส่วน EP นี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะคะ สามารถนำไปแชร์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็กด dislike นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเนาะ สำหรับคนที่อยาก support นะคะ เรื่องค่าน้ำค่ากาแฟ 10-20 บาทนะคะ หรือว่าจะเป็นค่า production เนาะ ก็สามารถ donate เข้ามาได้นะคะ ที่ด้านล่างคลิปเลย สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ